สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรม หรืออากาศที่หายใจ หรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัยถ้าอยากจะแก้
ครับก็หลักๆเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นคนที่เกิดในครอบครัวที่ ข้องเกี่ยวอยู่กับธุรกิจอาหารทำอาหารจำหน่ายตั้งแต่สมัยคุณย่าแล้วเนี่ยดังนั้นเนี่ยศิลปะการทำอาหารเนี่ยหรือว่าการอยู่ในครัวเป็นลูกมือเนี่ยก็จะปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเลยอีกทั้งเป็นคนที่ชอบทานของอร่อยดังนั้นเนี่ยก็จะผสมผสานกันก็คือเป็นคนที่ชอบทานของอร่อยแล้วก็รู้ว่าต้องทำยังไงให้อร่อยแต่ว่าพอได้รับการเรียนการเทรนมาให้เป็นนักโภชนาการด้วยเนี่ยก็เหมือนเป็นการรวมเอา3อย่างเข้ามาด้วยกันก็คือทำอาหารด้วยชอบทานของอร่อยด้วยแล้วก็ทำอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพด้วยจึงเป็นที่มาของเชฟเอิร์ทเกิดในครัวเพราะรู้สึกว่าตัวเองโตมาในครัวจริงๆก็คือเป็นลูกมือมาตั้งแต่เด็กเลยในโครงการสงฆ์ไทยไกลโรคเองนะครับตั้งแต่สมัยปริญญาตรีแล้วคือเอิร์ทเนี่ยทำโครงการก็คือทำวิจัยในการพัฒนาสูตรอาหารให้กับฆราวาสในการทำอาหารถวายพระสงฆ์เพราะว่าในตัวโครงการสมัยนั้นนะครับก็คือเราตั้งใจว่า ไม่ใช่เราจะไปโฟกัสหรือว่าใส่ใจเฉพาะพระสงฆ์อย่างเดียวอาหารที่ฆราวาสนำมาถวายพระสงฆ์ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพพระสงฆ์ได้ดังนั้นเนี่ยการให้เครื่องมือหรือความรู้กับฆราวาสในการถวายอาหารหรือว่าในการทำอาหารให้กับพระสงฆ์เนี่ยจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คิดว่ามีประสิทธิภาพในการช่วยการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ก็จึงเป็นที่มาที่เอิร์ธเนี่ยเข้าร่วมในการทำวิจัยในระดับปริญญาตรีในการทำหนังสือสูตรสงฆ์ไทยไกลโรคแล้วก็บาตรไทยไกลโรค4ภูมิภาคครับ วันนี้เนี่ยก็หลักๆเลยนะครับเราจะทำอาหารที่ คลาสสิก basic ที่สุดในเมนูอาหารใส่บาตรเลยก็คือ 1 ไข่พะโล้แน่นอนว่าเป็นเมนูที่เห็นทุกๆร้านอาหารอยู่แล้วไม่ว่าร้านข้าวแกงเนี่ยทุกร้านจะต้องมีไข่พะโล้ยืนพื้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็น จากงานวิจัยด้วยแล้วก็ตามความนิยมด้วยก็คือแกงเขียวหวาน แล้วเอิร์ธจะทำให้ดูว่าทำอย่างไรให้มีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นในขณะที่รสชาติแล้วก็เนื้อสัมผัสยังใกล้เคียงกับสูตรดั้งเดิมนะครับแล้วก็เมนูสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเมนูน้ำพริกนะครับแต่ว่าจะทำน้ำพริกกะปิที่ต่อยอดขึ้นไปให้มีคุณค่าทางอาหารมากยิ่งขึ้นด้วยการนำมาประยุกต์กับเมนูน้ำพริกลงเรือนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะนำไปเสิร์ฟกับผักลวกแล้วก็ผักสดต่างๆจะจัดสำรับเป็นตัวอย่างให้กับท่านผู้ชมได้ดูครับว่า อาหารที่ดีต่อสุขภาพไม่จำเป็นจะต้องเป็นเมนูที่แปลกประหลาดเสมอไปเมนูพื้นๆทั่วไปเนี่ยแหละครับสามารถปรับเปลี่ยน นิดๆหน่อยๆก็สามารถดีต่อสุขภาพได้แล้วเช่นเดียวกัน ไข่เก่าหรือไข่ใหม่นะครับสำคัญอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาอธิบายให้ฟังว่าไข่เก่ากับไข่ใหม่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีบทบาทอย่างไรในการทำอาหารนะครับทุกๆครั้งเนี่ยที่เอิร์ธไปซื้อไข่หรือว่าคุณผู้ชมไปซื้อไข่เองเนี่ย ดูยากครับว่าอะไรเนี่ยไข่เก่าอันไหนไข่ใหม่นะครับ ดูง่ายๆหลักๆเลยก็คือว่าถ้าไข่อันไหนเนี่ยที่มีเศษฟางหรือว่าเศษ เหมือนจะสกปรกนิดนึงเนี่ยอันนี้เนี่ย น่าจะเป็นไข่ใหม่เหมือนเพิ่งที่เก็บออกมาจากฟาร์มใหม่ๆเนี่ยก็จะวิธีสังเกตง่ายๆก็ใช้วิธีนี้ก็ได้หรือว่าถ้ารู้สึกว่าร้านล้างมาสะอาดดีมากเลยเนี่ยวิธีการง่ายๆอีกอันหนึ่งก็คือเอาไปลอยน้ำนะครับไข่เก่าก็จะลอยน้ำเพราะว่ามีอากาศแทรกเข้าไปแล้วถ้าเป็นไข่ใหม่ก็จะจมลงไปที่ก้นภาชนะนะครับก็เป็นวิธีแยกง่ายๆ ก็สังเกตได้ว่าไข่ไก่นะครับแล้วก็ไข่เป็ดเนี่ยดูภายนอกเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันแต่ว่าความแตกต่างของเขาคือกลิ่นของไข่อันดับแรกเลยคือกลิ่นของไข่เป็ดเนี่ยมันจะมีกลิ่นที่เฉพาะตัวแล้วก็แรงมากกว่าอีกทั้งสีของไข่แดงเนี่ยของไข่เป็ดเนี่ยก็จะสดแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยในกับข้าวหรือในอาหารที่เราต้องการสีสันของไข่ เป็นพิเศษนะครับก็จะแนะนำให้ใช้เป็นไข่เป็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มไข่พะโล้หรือว่าบางบ้านนะครับใช้ไข่เป็ดในการทำข้าวผัดเพราะจะให้สีของไข่แล้วก็สีของข้าวผัดที่สวยกว่านะครับส่วนไข่ไก่เนี่ยกลิ่นก็จะเบากว่าแต่ก็จะใช้ได้ง่ายกว่าบางท่านไม่ชอบกลิ่นที่รุนแรงของไข่เนี่ยก็ใช้ไข่ไก่ได้นะครับก็จะมีข้อเสียนิดนึงก็คือว่า สีอาจจะ drop ลงไปอาจจะไม่ชัดเจนไม่สดใสเท่ากับไข่เป็ดแต่ว่ารสชาติก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยเอิร์ธล้างเรียบร้อยแล้ววิธีการล้างไข่ง่ายมากนะครับเอิร์ธอยากจะฝากให้ทุกคนไว้ก็คือว่าอย่าแช่ไข่ในน้ำอย่าเอาไข่ไปแช่น้ำไว้ 5-10 นาทีเนี่ยเพราะว่าจริงๆเนี่ยเปลือกไข่เนี่ยเขาไม่ได้เป็นเปลือกที่ปิดสนิทก็คือจะมีโพรงอากาศอยู่ดังนั้นการที่เราเอาไข่ไปแช่ในน้ำเป็นเวลานานเนี่ยทำให้น้ำเนี่ยซึมเข้าไปในไข่ได้โอกาสที่เวลาเราเอาไปทำเป็นไข่ดาวไข่เจียวหรือเอาไปทำเป็น ผัดต่างๆเนี่ยจะทำให้อาหารเนี่ยแฉะได้นะครับก็คือเปิดน้ำไหลผ่านถ้ามีตัว ฟองน้ำหรือว่าแปรงเล็กๆเนี่ยเอามาขัด ตามพวกเศษต่างๆเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็มาผึ่งให้แห้งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเพราะว่าถ้าเรานำไปต้มหรือว่านำไปผัดเนี่ยผ่านความร้อนเชื้อโรคก็ตายหมดอยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยการล้างไข่ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับแนะนำอีกนิดนึงก็คือว่าการล้างไข่เนี่ย ล้างก่อนใช้เท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ล้างแล้วแช่ตู้เย็นต่อเพราะจะทำให้คุณภาพของไข่เนี่ยเสื่อมเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับก็เอาเป็นว่าซื้อมาเสร็จแล้วนะครับใส่ตู้เย็นไว้จะใช้แล้วค่อยล้างนะครับหลายๆท่านเจอปัญหาก็คือต้มไข่เสร็จแล้วแกะยากพอแกะยากปุ๊บเนี่ย ไข่ก็จะเกิดรอยไม่สวยใช่ไหมครับเวลานำไปทำกับข้าวหรือว่าเสิร์ฟเป็นไข่ต้มเนี่ยผิวก็จะไม่สวยงามดังนั้นเนี่ย ไข่ที่เหมาะกับงานไข่ต้มเนี่ยจึงแนะนำให้ใช้เป็นไข่เก่าเพราะว่าเมื่อไข่เก่าเนี่ยมีอากาศแทรกตัวเข้าไปในตัวเปลือกไข่แล้วเนี่ยต้มเสร็จแล้วจะปลอกได้ง่ายนะครับส่วนไข่ที่เป็นไข่ใหม่ก็จะเหมาะกับงานที่เอาไว้ทำไข่เจียวหรือไข่ดาวเพราะว่าเนื้อของไข่จะแน่นเวลาตอกลงไปบนกระทะเนี่ยก็จะไม่วิ่งกระจายทั้งกระทะก็จะเกาะกลุ่มกันได้ดีนะครับดังนั้นก็ ลองนำไปเลือกดูครับว่าจะใช้งานแบบไหนก็เลือกใช้ไข่ให้ถูกประเภทนะครับก็จะทำให้ได้อาหารที่อร่อยแล้วก็หน้าตาสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ ก็น้ำที่เตรียมไว้นะครับสำหรับต้มไข่ที่จะทำไข่พะโล้เนี่ยก็ใกล้เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาต้มไข่กันนะครับหลายๆบ้านก็มีเคล็ดลับก้นครัวก็คือใส่เกลือแกงลงไปในน้ำต้มไข่เพื่อที่จะทำให้ไข่ของเราเนี่ยปอกได้ง่ายขึ้นนะครับอัตราส่วนง่ายมากครับก็สมมติกระทะขนาดนี้นะครับสักประมาณ30เซนติเมตรนะครับใส่เกลือแกงสัก1ช้อนโต๊ะก็เพียงพอแล้วนะครับก็ก่อนใส่ไข่นะครับกะประมาณเอา นะครับ1ช้อนโต๊ะใส่ลงไป ประมาณนี้นะครับก็รอให้เกลือละลายดีนะครับ จริงๆเนี่ยไข่พะโล้เนี่ย แล้วแต่บ้านบางบ้านก็ ใส่ไปได้เลยแต่ว่า เราจะทำให้ไข่แดงของเราเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับเราก็จะคนน้ำให้เป็นลักษณะ แบบนี้นะครับแล้วก็ ใส่ไข่ลงไปนะครับหลายๆท่านก็จะถามว่าเอ๊ะเราต้องรอให้ น้ำเดือดไหมนะครับถ้าเรารอให้น้ำเดือดแล้วเราใส่ไข่เนี่ยโอกาสที่ไข่จะแตกเนี่ยมันก็จะมีสูงนิดนึงนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยครับแค่น้ำร้อนเนี่ยไข่ก็สุกได้แล้วแล้วก็จะเห็นว่าไข่ขาวออกมาบ้างแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราปล่อยให้น้ำเดือดพล่านมากเกินไปเนี่ยโอกาสที่ไข่จะ ไม่สวยก็จะมีมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับก็พอเราใส่ไข่ลงไปแล้วนะครับก็คน นิดนึงนะครับให้ คนด้านนอกนะครับไม่ให้โดนตัวไข่ก็จะทำให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางได้ สวยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ คนอย่างเงี้ยนะครับไปสักประมาณ 1-2 นาที ก็จะทำให้ไข่ขาวระเซ็ตตัวแล้วแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะคนไปอีกสักประมาณ2นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวจะ ไปตั้งกระทะผัด เครื่องพะโล้แล้วนะครับ ก็สำหรับเครื่องพะโล้นะครับเราก็จะมีด้วยกัน2อย่างด้วยกันก็คือ ตัวอบเชยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตัวโป๊ยกั๊กแบบนี้นะครับก็ อันนี้ส่วนตัวเนี่ยเอิร์ธจะเอามาคั่วก่อนหรือจะไปปิ้งก่อนก็ได้นะครับก็จะทำให้น้ำมันหอมระเหยของเขาเนี่ยออกมามากขึ้นแล้วก็จะมีกลิ่นหอมที่มากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่ากระทะใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเราไม่ต้องใช้เยอะนะครับอบเชยสัก 3-4 ก้านพอนะครับแล้วก็ดอกโป๊ยกั๊กเนี่ยสักประมาณ10ดอกพอแล้วนะครับใช้ไฟปานกลางค่อนข้างแรงนะครับคั่วไปจนเราได้กลิ่นหอมเนี่ยแล้วเราก็เทใส่ตัว หม้อพะโล้ที่เราต้มไว้ได้เลยนะครับ จริงๆเนี่ยตัวเครื่องพะโล้เนี่ยมันจะมีหลายสูตรมากบางสูตรเนี่ยถ้าเอาโบราณแท้ๆเนี่ยก็จะบอกว่าไม่ใส่อบเชยกับโป๊ยกั๊กแต่ว่า แล้วแต่บ้านถ้าบ้านไหนชอบก็ใส่แต่ว่าถ้าบ้านไหนไม่ชอบแค่นี้ก็พอแล้วมันก็จะเป็นพะโล้แบบโบราณแบบโบราณจริงๆเลยก็คือจะไม่มีเครื่องยาจีนเลยนะครับแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าสูตรของเอิร์ธเนี่ยก็จะใส่ให้ได้กลิ่น ที่หอมมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าถ้ามีเครื่องครบเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องซื้อตัวผงพะโล้สำเร็จรูปก็ได้แค่นี้ก็จะง่ายขึ้นแล้วก็หาซื้อง่ายกว่าละกันเพราะว่าผงพะโล้เองเนี่ยพอเป็นผงแล้วโอกาสที่จะเอามาคั่วให้หอมขึ้นเนี่ยจะค่อนข้างยากเพราะว่า ไหม้ง่ายมากนะครับเกิดมันจะไหม้เป็นสีดำเนี่ยค่อนข้างเร็วดังนั้นเนี่ยคั่วแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ได้อรรถรสในการรับประทานไข่พะโล้ที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ได้ที่แล้วนะครับกลิ่นหอมและเราก็จะใส่ลงไปในหม้อของเราเลยนะครับก็ มันคืออะไรมากครับใส่ลงไปเลย มันก็จะมีเสียง ชู่ช่าแบบนี้นะครับก็คือ ได้ที่แล้วนะครับกลิ่นหอมแล้วก็ พอเราคนอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ทิ้ง ให้กลิ่นเนี่ยเขาจะทำให้ตัวน้ำพะโล้เนี่ยเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปนะครับง่ายแล้วก็คือเดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปนะครับก็ เติมลงไปได้เลย นี่นะครับเต้าหู้ของคู่กับพะโล้นะครับทุกๆครั้งที่เราทานพะโล้เนี่ยเราเห็นอยู่แล้วล่ะครับว่าไข่พะโล้ต้องมีเต้าหู้เสมอใช่ไหมครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเต้าหู้ที่อยู่ในไข่พะโล้เนี่ยมักจะเป็นเต้าหู้พวงหรือว่าเต้าหู้ทอดนะครับก็จะเห็นว่าเต้าหู้แบบนั้นเนี่ยมักจะเป็นเต้าหู้ที่ผ่านการทอดมาแล้วแล้วก็ ความใหม่หรือความเก่าของเขาเนี่ยมันพิสูจน์ได้ยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เอิร์ธเลือกใช้เต้าหู้แผ่นที่เป็นลักษณะเหมือนเต้าหู้ที่เรากินกับผัดไทยอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเลือกลักษณะที่เป็นสีขาวไม่เคลือบด้วยสีเหลืองนะครับแล้วก็นำมาหั่นนะครับเต้าหู้แบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าทำสดใหม่ทุกวันแล้วก็ มีคุณค่าทางอาหารที่มากกว่าในขณะที่มีปริมาณไขมันต่ำด้วยนะครับวิธีการใช้ก็ง่ายมากก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะครับแล้วก็ เคี่ยวไปกับตัวเนื้อหมูนะครับใช้เวลาพอๆกันให้น้ำของพะโล้ของเราเนี่ยซึมเข้าไปในเต้าหู้นะครับก็จะได้รสชาติที่อร่อยไปอีกแบบนึงหรือว่าบ้านไหนจะเอาไปจี่กับกระทะก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับให้เขาตึงตัวนิดนึง ก็ ทำให้ได้เนื้อสัมผัสที่แตกต่างออกไปแต่ว่าวันนี้ก็เน้นง่ายนะครับสะดวกแล้วกันเวลานำไปใช้หรือว่า คุณผู้ชมท่านไหนจะเอาไปทำที่บ้านเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะยากนะครับก็หั่นหั่นหั่น แล้วก็ใส่ลงไปได้เลย นะครับ และนี่นะครับไข่ที่เราต้มไว้นะครับพระเอกของเราก็ปอกเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นว่าถ้าเราใช้ไข่เก่าแล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยเนี่ยก็จะปอกได้สวยนะครับอย่างนี้ก็จะเห็นว่า ริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับก็จะทำให้ไข่พะโล้ของเราเนี่ยหน้าตาน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นง่ายมากครับก็ใส่ลงไปเลย แค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้ ก็ได้ที่แล้วนะครับก็ตักเสิร์ฟ ได้เลย เมนูถัดไปนะครับน้ำพริกลงเรือครับ น้ำพริกนะครับก็เป็นอาหารไทยชนิดหนึ่งที่อยู่คู่สำรับไทยมาแต่ช้านานเลยนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยน้ำพริกเนี่ยเป็นเมนูอาหารที่อุดมไปด้วยใยอาหารที่ได้จากผักที่เรารับประทานคู่กันนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ตกหล่นไปจากเมนูน้ำพริกส่วนใหญ่ก็คือโปรตีนนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยเอิร์ธจะทำน้ำพริกลงเรือในรูปแบบที่เพิ่มโปรตีนลงไปด้วยการใส่ตัวหมูสับลงไปนะครับแทนหมูสามชั้นที่ต้องใช้จริงๆในตัวเมนูน้ำพริกลงเรือแบบดั้งเดิมเลยนะครับเปลี่ยนมาเป็นหมูสับที่ใช้หมูสันนอกนำมาสับเองเพื่อจะลดปริมาณไขมันแล้วก็ทำให้ได้โปรตีนที่มากยิ่งขึ้นนะครับขั้นตอนง่ายมากครับก็ ตำน้ำพริกกะปิ ปกตินะครับแล้วก็นำมาผัดกับตัวหมูสับแล้วก็เสิร์ฟคู่กับผักไม่ว่าจะเป็นผักดิบผักสดหรือว่าจะเป็นไข่ต้มเพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหารก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับหมูสับนะครับที่จะเลือกใช้ในวันนี้เนี่ยเอิร์ธเลือกที่จะซื้อหมูที่เป็นชิ้นเอามาสับเองเพราะว่าเอิร์ธเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะใช้หมูส่วนไหนที่มีปริมาณไขมันมากน้อยขนาดไหนนะครับเพื่อที่จะควบคุมปริมาณไขมันที่อยู่ในหมูเนี่ยให้ได้ตามที่ต้องการนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยการซื้อหมูสำเร็จมาเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าหมูบดเนี่ย มาจากส่วนไหนดังนั้นการเลือกหมูมาสับเองได้ถ้าบ้านไหนมีเวลานะครับแนะนำให้ซื้อหมูเป็นชิ้นแบบนี้แหละเอามาสับ เองเพื่อใช้งานนอกจากที่จะได้หมูสับที่ดีต่อสุขภาพแล้วเนี่ยหมูชิ้นแบบนี้เนี่ยยังสามารถเก็บไว้ใช้กับเมนูต่างๆได้ด้วยนะครับ หลายๆคนนะครับจะเห็นว่าเอิร์ธเนี่ยใช้เขียงไม้ในการสับหมูหรือว่าสับเนื้อสัตว์นะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเหตุผลที่เอิร์ธเลือกในการใช้เขียงไม้เนี่ยเพราะว่า1ไม้เนี่ยเป็นวัสดุที่ทำมาจากธรรมชาติด้วยนะครับแล้วก็เขียงไม้เนี่ยสามารถทำให้เอิร์ธควบคุมความละเอียดของเนื้อสัตว์ที่ต้องการสับได้นะครับก็จะทำให้ความละเอียดเนี่ยควบคุมได้ง่ายการสับเนื้อก็จะทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับใครที่กังวลว่าการเอาเนื้อสัตว์มาสับบนเขียงไม้จะทำให้เขียงมีกลิ่นหรือว่าสกปรกเนี่ยเคล็ดลับง่ายมากครับก็คือหลังจากทำการล้างเขียงไม้แล้วเนี่ยเช็ดด้วยน้ำส้มสายชูก็ได้หรือว่าจะนำไปตากแดดให้แห้งสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็จะลดการสะสมของเชื้อโรคที่ทำให้เกิดกลิ่นได้แล้วนะครับ ลำดับก็คือกระเทียมกะปิเสร็จปุ๊บก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ ต่อไปจะใส่ พริกขี้หนูก่อน แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บปิด เอาละครับได้เวลาผัดกันแล้วนะครับก็ตั้งกระทะได้เลยนะครับแล้วก็นี่นะครับคือหมูสับที่เอิร์ธได้สับไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับขั้นตอนนี้ง่ายมากนะครับก็ตั้งไฟนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับเอาไฟ อ่อนๆนะครับ เราก็จะ เติมน้ำมันลงไป1ช้อนชาพอนะครับไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเราแค่รวนให้หมูเนี่ยสุก แล้วก็เดี๋ยวเราจะผัดแป๊บเดียวก็จะเสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนสักนิดนึงก่อนนะครับ ใส่หมูสับลงไปนะครับ ก็ รวนไปเลยนะครับพยายามขยี้ให้แตกนิดนึงนะครับจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนกันมากนะครับ ก็ใส่น้ำพริก ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะปิดด้วยมะนาวนะครับก็ชิมรสสักนิดนึงนะครับก็ให้ เค็มนำนิดนึงครับแล้วก็หวานตามเล็กน้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเปรี้ยวเนี่ยจะไปเป็นตัวรสชาติที่เราต้องการให้โดดเด่นที่สุดนะครับ ได้แล้วแล้วก็ ผัดต่อไปให้งวดอีกนิดนึงนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเอาให้แห้งเลย ก็ได้ที่แล้วนะครับตอนนี้ก็แห้งดีแล้วนะครับก็เราจะปรุงรสสุดท้ายด้วยน้ำมะนาวนะครับก็ เคล็ดลับก็คือปิดไฟก่อนนะครับเพื่อที่จะให้กลิ่นกับรสของมะนาวเนี่ยยังอยู่ครบถ้วนนะครับใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเดี๋ยวพอจัดเสิร์ฟแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ และนี่ครับน้ำพริกลงเรือสูตรไขมันต่ำเสริมผักเสริมโปรตีน มาถึงเมนูสุดท้ายแกงเขียวหวานไก่เมนูที่ใครๆก็คุ้นเคยแต่วันนี้แกงเขียวหวานไก่ของเอิร์ธพิเศษออกไปครับ และนี่คือเคล็ดลับความพิเศษครับลดไขมันเสริมโปรตีน และนี่นะครับพระเอกของเรานมพร่องมันเนยเอิร์ธจะใช้นมพร่องมันเนยเนี่ยแทนในส่วนของหางกะทิที่ปกติเราจะต้องใส่ในแกงเขียวหวานนะครับจะเห็นได้ว่าเอิร์ธใช้ตัวหัวกะทิในกระบวนการผัดเครื่องแกงเพียงอย่างเดียวและจะใช้ตัวนมพร่องมันเนยแทนหางกะทิเพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณโปรตีนนะครับแล้วก็ลดปริมาณไขมันอิ่มตัวได้ด้วยนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยเติมตัวนมพร่องมันเนยลงไปแล้วนะครับต้องหมั่นคอยคนแกงของเราเนี่ยอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันไม่ให้แกงของเราเนี่ยมีภาวะที่เรียกว่าเนื้อสัมผัสแบบขี้โล้นะครับก็คือ ตัวไขมันจะแยกชั้นออกมาจากตัวเนื้อของกะทินะครับดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้รสชาติของแกงเนี่ยเกิดรสชาติเลี่ยนได้ง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยข้อแรกเลยก็คืออย่าใช้ไฟแรงจนเกินไปแล้วก็พยายามคนอย่างสม่ำเสมออย่าปล่อยให้เดือดพล่านนานจนเกินไปนะครับ ต่อไป จะใส่มะเขือเปราะ สำหรับอาหารสูตรลดไขมันเพิ่มโปรตีนของเอิร์ธในวันนี้ก็พร้อมแล้วนะครับที่จะนำไปถวายให้กับพระสงฆ์ที่วัดนะครับมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการใส่ใจใส่บาตรถวายอาหารที่มีไขมันต่ำโปรตีนสูงให้กับพระสงฆ์ไปกับโครงการสงฆ์ไทยไกลโรคส่งเสริมโภชนะปัญญาเพื่อพัฒนาสุขภาพพระสงฆ์ไปด้วยกันนะครับ
สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัยถ้าอยากจะแก้ที่ต้นเหตุเราควรต้องทำยังไงอาหารการกินนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้พระออกบิณฑบาตอาหารเรื่องมากก็ไม่ได้ได้มาอย่างไรก็ต้องฉันอย่างนั้นเจอจังฟูดของทอดก็ฉันเพื่ออยู่ไปวันๆแต่พระบางรูปตอนบ่ายซื้อน้ำปานะมาฉันน้ำหวานน้ำตาลต้นเหตุเบาหวานและความ ของพระทำยังไงดีนะให้สงฆ์ไทยไกลโรคอันตราย สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ สงฆ์ไทย